คำว่าเป็นอยู่สบายเมื่อได้เห็นธรรม นะคะมีมีธรรมะข้อหนึ่งที่ที่ส่งเสริมให้พวกเรา พยายามนำธรรมะไปใช้ให้ ให้เป็นอยู่สบายแล้วหากเราไม่ใช้เนี่ยมันจะทำให้เราอยู่เป็นทุกข์นะคะวิธีแก้นะคะเพื่อไม่ให้เราอยู่เป็นทุกข์ก็คือเราหลีกเลี่ยงที่จะทำทำผิด ให้ ทำผิดเพื่อไม่ให้ได้รับวิบากกรรมนั้นก็คือการ การเจริญ ศีลห้า นะคะก็คือไม่ฆ่าสัตว์นะคะไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุราเพราะว่า เหตุแห่งการฆ่าสัตว์นะคะจะทำให้เราวิบากกรรมอย่างเบานะคะจะทำให้เราอายุสั้น ประพฤติผิดในกามจะทำให้เรามีศัตรูมาก นะคะ การลักทรัพย์จะทำให้เราเสื่อมจากโภคะการพูดโกหกจะทำให้เราถูกใส่ร้ายแล้วก็การดื่มสุราจะทำให้เรามีสติที่วิปลาสนั่นเองหรือเป็นบ้านั่นเองถ้าเราเจริญศีลห้าก็จะทำให้เราอยู่เป็นสุขในปัจจุบันได้ด้วยนะคะให้พยายามหลีกเลี่ยงเพราะว่าวิบากกรรมก็จะมาแสดงหากเราได้กระทำกรรมแบบนี้นะคะแล้วก็ จุดหนึ่งที่เราควรจะทำ มีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราอยู่เป็นสุขในปัจจุบันนะคะก็คือการเจริญเมตตาเนาะ เดี๋ยวแม่อาจจะอ่านพระสูตรการเจริญเมตตาให้ฟังว่ามีดีกับเรายังไงนะคะ การเจริญเมตตา โอเค เบส อ่าได้แล้วลูก โอเค การเจริญเมตตานะคะเมตตาเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต เอ่อ เวลาเราเจริญเมตตาเนี่ยเราต้องพยายามละนิวรณ์ห้าให้ได้นะคะซึ่งการเจริญเมตตาเนี่ยมีอานิสงส์อยู่สิบเอ็ดอย่างด้วยกัน ข้อแรกเลยใครที่นอนไม่ค่อยหลับนะคะให้พยายาม มีความรู้สึกเมตตากับคนอื่นเมตตาต่อสรรพสิ่งให้ได้จะทำให้เราได้หลับได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเราไม่มี เขาเรียกอะไรอกุศลไม่มีศัตรูไม่มีความรู้สึกว่าเราไปเบียดเบียนใครก็คือจะทำให้เราหลับเป็นสุข นะคะหลับก็เป็นสุขตื่นเป็นสุขเวลานอนเราก็จะไม่ฝันร้ายนะคะแล้วก็เป็นที่รักของพวกมนุษย์ก็คือมนุษย์หรือเพื่อนร่วมโลกที่อยู่ร่วมกับเรานะคะส่วนใหญ่เขาก็จะมีความรักความเมตตากับเรากลับมา แล้วก็เป็นที่รักของอมนุษย์นะคะ เทวดารักษา นะคะอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเทวดานะคะภพภูมิพระศาสดาก็ก็บัญญัติไว้ว่ามีเทวดาด้วยนะคะอมนุษย์ก็มีนะคะไฟก็ดียาพิษก็ดีศาสตราก็ดีก็จะมาทำอะไรเราไม่ได้นะคะ จิตตั้งมั่นได้เร็วก็คือมีสมาธิได้เร็วมีสติได้เร็ว มีสีหน้าผุดผ่องใครสังเกตเนี่ยการเจริญเมตตาจะทำให้เราเนี่ย พอเราไม่เครียดไม่เครียดคัดไม่มีพยาบาทเบียดเบียนใครก็จะทำให้เรามีใบหน้าที่ ที่สดใสนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มักโกรธไม่ได้ฟุ้งซ่านนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่หลงทำกาละก็คือเราจะมีสติเพื่อรอคอยการทำกาละได้การทำกาละก็คือการการเสียชีวิตการตายนั่นเอง ถ้าเราเจริญเมตตาบ่อยๆเนี่ยเราจะมีสตินะคะในการทำกาละ อันนี้นะคะจะจะใครปฏิบัติเนี่ยพอถึงวันนั้นก็จะสามารถรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ